ค่ะสวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันพุธที่ 15 ตุลาคม 2568 นะคะ พรุ่งนี้ก็เลขออกแล้วเนาะพี่น้อง FC ใครยังไม่มีแนวทางนะคะ ก็ลองนำแนวทางที่เราลงให้เนาะ FC ก็เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ใครยังไม่มีแนวทางตัวเลขที่จะเสี่ยงโชคในวันพรุ่งนี้เนาะ ก็ เอาแนวทางที่เราลงให้นะคะไปเสี่ยงโชคกันนะคะ FC อ่ะคลิปนี้เนาะ FC เราก็จะลงแนวทางติดบนล่างให้นะคะ เนี่ยแนวทางติดบนล่างเนาะ FC ปี 68 ปีนี้นะคะติดบนล่าง ยังไม่พลาดเลยแม้แต่งวดเดียวนะคะเข้าทุกงวดเลยนะคะ FC ติดบนล่างนะคะ เลขติดเนาะ FC มันเข้าดีเดินดีนะคะ ยังไม่หลุดยังไม่พลาด เลยนะคะ เป็นแนวทางกันไปเนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ FC ติดบนล่างนะคะ ติดบนล่าง งวดที่ผ่านมามาได้4ตัวเนาะก็เข้าที่8นะคะ นี่ข้างบนมันออก77ข้างล่างออก87นะคะ เราจับคู่มาให้นะคะเนี่ยถ้า8มานะคะเราจับให้87นะคะเลขมันออก78เนาะ ก็เป็นแนวทางไปนะคะ ลงให้ FC 5งวดนะคะเลขติดบนล่าง ก็เข้าทั้ง5งวดเลยนะคะ แล้วก็จับคู่ก็เข้าเช่นกันนะคะเข้า5งวดเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ครั้งนี้ก็จะเป็น งวดที่8งวดที่6นะคะ FC ที่เราเอามาลงให้เนาะ แนวทางติดบนล่างนะคะ พร้อมกับจับคู่มาให้ด้วยนะคะ FC งวดวันที่16ตุลานะคะ ติดบนล่างมันได้2ตัวนะคะคือ8กับ7ถ้า8มานะคะก็เราจับคู่มาให้ มีอยู่5คู่นะคะมี85 86 87 88และ89นะคะ ถ้า7มานะคะจับคู่ได้4คู่นะคะมี6 7 7 5 7 7และ79นะคะ เอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ FC ชอบก็ลองตามกันดูนะคะสำหรับเลขติดบนล่างเนาะ เพราะว่าปีนี้มันยังไม่ พลาดแม้แต่งวดเดียวเลยนะคะกับเลขติดบนล่างนะคะเข้าทุกงวดเลย FC นะคะยังไม่หลุดยังไม่พลาดนะคะ แล้วก็ แนวทางนี้เนาะ FC แนวทางนี้นะคะ นี่ เลขออกในนี้1คู่นะคะถ้างวดนี้นะคะ ถ้ายังเดินต่อเนื่องนะคะงวดนี้เดินต่อเนื่องถ้า มันยังไม่หลุดนะคะ FC ในนี้มันจะมีเลขที่มันจะออก ในงวดวันที่16ตุลานะคะ FC อยู่1คู่นะคะ อย่างงวดที่แล้วเนาะ FC ก็เข้า คู่78นะคะ เข้าที่คู่78นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ เลขออกในนี้1คู่เนาะ FC ก็ เข้ามา8งวดติดแล้วนะคะ8งวดติดนะคะถ้างวดนี้เข้าก็จะเป็นงวดที่9นะคะ เอาไปเป็นแนวทางกันดูนะคะ อย่างงวดที่แล้วเราให้ไอตัวหลักร้อยเนาะ FC หลักร้อยของเราเราให้ ไป5ตัวเนาะ FC มันก็เข้าที่9นะคะ งวดนี้หลักร้อยนะคะ FC หลักร้อยงวดนี้นะคะ เด่น5ตัวนี้นะคะคือ8 6 4 1 3นะคะ8 6 4 1 3อย่าลองนำหลักร้อยนะคะ5ตัวในนี้เนาะ FC แต่ตัว5ตัวในนี้ตัวที่เด่นที่สุดคือ8นะคะ ก็ลองลงมาตามนี้เลยค่ะ8 6แล้วก็4นะคะ ลองตามกันมาเลยนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าที่9นะคะหลักร้อย ชุด3ตัวตรงโต๊ดเนาะ FC งวดที่แล้วเลขมันออก978เนาะ3ตัวตรงโต๊ดนะคะ978 987อันนี้มันเป็น987เนาะ นี่ จะเป็นชุดเลข3ตัวตรงโต๊ดนะคะ ถ้าเลขมันไม่ออกเบิ้ลหามนะคะ FC ในนี้นะคะ ชุด3ตัวตรงโต๊ดในเนี้ย มันเข้าแน่นอนนะคะ ชุด3ตัวตรงโต๊ดนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ FC งวดนี้หลักร้อยเรา8 6 4 1 3นะคะ8 6 4 1 3หลักร้อยเรานี่8นี่เด่นกว่าเพื่อนเลยนะคะรองลงมาก็จะเป็น6 4 1 3นะคะ8 6 7 8 8 9นะคะ อย่างชุด3ตัวตรงโต๊ะตรงนี้มันก็มีอยู่นะ FC นะ8 6 7มีอยู่นะคะ8 6 7นี่เป็น876นะคะเนี่ย876นี่69ก็มี869ก็มีนะคะ แต่889ในนี้มันจะไม่มีนะคะ เนี่ยเลขเบิ้ลนะคะเบิ้ล นะคะจะไม่มีนะคะเบิ้ลกับหามในนี้มันจะไม่มีนะคะ ใครชอบหลักร้อย6หลักร้อย4หลักร้อย1หลักร้อย3ก็ ลองเอามา ประกบ คู่กับเลขออกที่ออกในนี้1คู่ดูเนาะ FC งวดนี้ถ้าเดินต่อนะคะ ถ้าเดินต่อ ถ้ามันเข้าก็จะเป็นงวดที่9แล้วนะคะ เลขออกในนี้1คู่นะคะ ถ้างวดนี้เดินต่อ นะคะ ก็จะเป็นงวดที่9นะคะ ข้างบนมันดับแต้ม จับคู่แล้วมันดับแต้มคู่เนาะ FC อะไรที่มันเป็นคู่คู่ตัดออก ไปเลยก็ได้นะคะเฉพาะข้างบนนะคะอย่างพวก04เนี่ย04 06 08นะคะ46 28 86นะคะ ตัดออกไปได้เลยนะคะเฉพาะข้างบนนะคะไม่เกี่ยวกับล่างนะคะข้างล่างนี่ในนี้ก็เล่นได้ทุกตัวนะคะ ยกเว้นข้างบนตัวที่เราบอกที่มันเป็นคู่คู่นะคะข้างบนมันดับ2ตัวมันดับแต้มคู่คู่นะคะ ข้างบนก็ให้เน้น6 7 6 9แล้วก็8 9ไปนะคะ41ใครชอบก็ลองติดเอาไว้ด้วย FC 41นี่ก็ออกกัน ทุกปีอยู่นะคะ41เนี่ย4114นะคะ เป็นแนวทางกันไปเนาะ ติดบนล่างนะคะ8กับ7นะคะแล้วก็จับคู่มาให้นะคะ คลิปนี้ก็ ฝากแนวทางกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ